ฝนตกจ้า ฝนตกแล้ว กรุงเทพคือกลายเป็นแบบ มีเหมือน หมอกคลุมนะจ๊ะ แต่ว่าคือฝนนะ มื้อเที่ยงของเราวันนี้เป็น ข้าวผัดกุ้งนะจ๊ะ มีกล้วยบดชีด้วยนะ นี่ แล้วก็มีซุป นี่ วันนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ เผื่อจะเป็นทางเลือกให้หลายๆคนที่กำลังมองหาโรงแรมกักตัวนะคะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดูว่าที่เนี่ยเป็นยังไงเนาะ เผื่อจะเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะคะ ยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เจอวิวนะ อันนี้คือวิวห้องของเรานะคะ เราพักอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นห้องเขาเรียกว่าอะไรอะ สกายวิวนะคะ ซึ่ง ตรงนี้วิวดีมาก แต่ว่าตั้งแต่วันที่เรามาอยู่ จนถึงวันนี้เนาะ ประมาณสักสี่วัน อากาศก็ยังครึ้มนะคะ เมื่อเช้ามีแดดนิดนึงเนาะ แต่ตอนนี้ก็ ฝนตกแล้วก็ครึ้มอีกแล้วค่ะ นี่เรามาดูห้องกันเลยนะคะ เตียงจะเป็นเตียงใหญ่ๆ สองเตียงแบบนี้เลยนะ นี่ คือมีความสะดวกสบายห้องกว้างมาก ตรงนี้ก็จะเป็นมุม มีตู้เย็นให้ นะคะ ตัวนี้มีตู้เย็นให้ นี่อาหารก็คือ ให้เราแบบหนักเน้นๆเต็มๆมาก ซึ่งก็คือกินไม่หมดนะคะ ก็ต้องเก็บไว้บางส่วนเนาะ นี่ก็จะมีชั้น ต่างๆให้เราเอาวางเสบียง <laughs> ตรงนั้นก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ เห็นไหมคะ สามีกำลังทำงานอยู่เนาะ แล้วก็ มีทีวี เห็นไหมคะ สังเกตได้ว่าห้องจะกว้างมาก ห้องกว้างมากเลยนะคะ มีมุมให้เราเอาไว้กางกระเป๋าเยอะมาก ส่วนของห้องน้ำ ส่วนของห้องน้ำก็คือกว้างขวาง กว้างขวางมากนะคะ มีแยกโซน shower อ่า แล้วก็มีตรงนี้มีกระจกนะคะ อ่างล้างหน้าไว้ให้ล้างหน้าอะไรอย่างนี้เนาะ มีตรงนี้ก็ยังมีอ่า อ่างอาบน้ำให้เราสามารถแบบ อ่ามองทะลุเข้าไปในห้องเราได้ด้วยเนาะ เพื่อเพื่อเพิ่มความโล่งโปร่งสบายนะคะ คือ Facility ครบครันมาก มีทุกอย่าง มีทั้งครีมอาบน้ำ มี แชมพูนะคะ มีหมวก มีสบู่ แม้กระทั่งแปรงสีฟัน อ่ามีดโกนต่างๆนานาเนาะคือเพราะพร้อมมาก นี่ ห้องน้ำกว้างสะดวกมากเลยนะน้ำแรงมาก ที่สำคัญคือคนไทยจะชอบน้ำแรงๆเนาะ ก็คือแบบดีมากค่ะคุณ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูห้องเนาะ ตรงนี้ประตูห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเหมือนกับตู้เสื้อผ้าไว้เก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ ข้างบนยังมีหมอนเพิ่ม โอ้โห เราเพิ่งเห็นว่าข้างบนมีหมอนเพิ่มด้วยนะคะ นี่ โอเคมาก คือเก็บกระเป๋าได้นะ แต่เราคือสะดวกเอากางข้างนอกนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ดีมาก นอนสบายนะคะ แล้วก็เตียงนุ่มมาก ผ้าปูดี นุ่มสบาย แล้วก็เงียบมากนะคะ ห้องที่นี่เนาะ นอนสบายมากเลย นี่ เราก็จะมีความสุขกับการแบบชมวิวเนาะ วิวนอกหน้าต่าง ซึ่งเราจะเห็นสถานีนี่รถไฟฟ้ากำลังผ่านมาเลยค่ะ รถไฟฟ้ามา ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านานาเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นเพลินจิตใช่ไหมคะ นี่เห็นหมดเลยวิวของเมือง ซึ่งช่วงนี้ก็จะเงียบๆเนาะ รถลาก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ ส่วนตัวชอบที่นี่มาก เรามองหาโรงแรมหลายที่ แต่ว่าเราก็มาพอใจกับราคานี้แล้วก็ขนาดห้องขนาดนี้นะคะ คือดีมากแล้วที่สำคัญอาหารอร่อยมากเลยค่ะ อาหารที่นี่ให้เยอะให้เต็มนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็ลองอ่าตัดสินใจเนาะว่าเออชอบหรือเปล่าอะไรยังไงก็ยังไงก็ลองเป็นตัวเลือกอีกที่หนึ่งของเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังจะกลับไทยเนาะ Good morning เราตื่นสายจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวนะจ๊ะ นี่ โอเค วันนี้ก็มีมีแดดนิดหน่อยนะคะ เมื่อเช้านี้เราไปรับอาหารมา วันนี้มีอะไรทาน นี่ เดี๋ยวมาดูกัน หลักๆเครื่องดื่มก็เรารับนมกับกาแฟนะจ๊ะ นมกับกาแฟอย่างเดียวเลยเนาะ อาหารนะคะ เขาจะมาส่งช่วง อ่า เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้าเนาะ ก็จะอยู่เวลาประมาณนี้ นี่จ้า เช้านี้เรามีต้มเลือดหมูกับข้าว โอ้โห ของสามีเป็นเซตไข่นะคะ และเบคอนเนาะ นี่ เช้านี้เราจะมากิน milk tea เป็นชาพีชนะคะ ที่เราซื้อมาจากเช็คเนาะ เป็น product ของญี่ปุ่นนะ แต่ว่าเราซื้อมาจากเช็คจ้า <laughs> วันนี้มื้อเที่ยงของเรา มีดังนี้จ้า วันนี้เรามีผัดไทยนะคะ แล้วก็มีข้าวหมูแดง บราวนี่ ซุปเห็ดหอม น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะว่า อร่อยไหม หน้าตาคือดีงามมาก แล้วนี่คือกุนเชียงที่เราไม่ได้กินนานมาก นี่หูย กุนเชียงที่เราไม่ได้กินมานานมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะว่า รสชาติข้าวหมูแดงจะเป็นอย่างไร อืม
น้ำซอสไม่ใช่แดงๆแบบสูตรสำเร็จเนาะคือเรามาดูกันนะจ๊ะว่าข้าวหมูแดงจะอร่อยไหมอืมน่ากินมากเลย อืม อืมซอสอร่อยมาก อืม อร่อยมากค่ะ อืมอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยเห็ดหอมชีสเต๊กนะคะใหญ่มาก อืม อืม อร่อยค่ะอร่อยมาก
โควิดมาแล้วจ้า เราไปตรวจโควิดกันนะจ๊ะ นี่ นี่ห้องของเรานะ อันนี้เป็นแบบ ส่วนของข้างนอกเนาะ โควิดนะคะ
อาหารวันนี้จ้ามีทั้งอ่าปลาหมึกผัด แล้วก็สปาเกตตี้ ซุปแล้วก็ สาคูเมลอนมะพร้าวอ่อนสุดยอดเลยจ้า
เราไปรับอาหารเช้ากัน นี่ วิวข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ นี่นอกห้องเรา เราออกมารับอาหารเช้าของเรา นี่จ้า หนึ่งอาทิตย์เต็มละ นะจ๊ะ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มเหมือนเดิม ในส่วนของอาหารวันนี้นะจ๊ะ มีสเต็กหมู pork chop นะคะ ซุปฟักทอง และ ปลาทอดสามรส แล้วก็น้องข้าวเหนียวเปียก งานปักผ้า นี่ เราก็เริ่มปักได้ประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ นี่น่ารักไหม ตัวนี้เป็นวิกกี้นะคะ เป็นตัวแทนของวิกกี้เนาะ ซึ่งเป็นแมวดำของเราที่หายออกจากบ้านไปเป็นเวลาหลายเดือนแล้วเนาะ ก็คิดถึงนางมากก็เลยทำงานปักขึ้นมาให้เป็นตัวแทนของนางเนาะ ในอิริยาบถต่างๆนะคะ นี่เป็นความทรงจำของเราตอนที่เราไปหาเห็ดด้วยกันเนาะ นี่จ้า มันก็เป็นกิจกรรมยามว่างที่เราใช้ชีวิตในการกักตัวนะคะ อยู่ที่โรงแรมเนาะ เราก็จะมีทั้งดูหนัง ฟังเพลง เล่นอินเทอร์เน็ต <coughs> ตัดคลิป หรือว่าเป็นงานปักนะคะ ใช้ชีวิตวนไปจ้ะ จนกว่าจะกักตัวเสร็จเนาะ จริงๆถามว่าเบื่อไหมก็ไม่เบื่อนะ เพราะว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยค่ะ สามีก็จะนั่งทำงานของเขาไปเนาะ เราก็จะนั่งปักผ้าไปจ้ะ แต่ละฝีเข็ม มันเป็นงานศิลปะที่ทำให้เราใช้เวลากับตัวเองเยอะดีเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่เราปักเราก็จะได้คิดโน่นนั่นนี่เนาะ อยากให้ทุกคนลองหากิจกรรมหางานอดิเรกที่รู้สึกว่าตัวเองชอบแล้วก็ลองทำดูนะคะ ก็จะทำให้เรามีความเหมือนกับมีความสุข มีความเพลิดเพลินใจอะไรอย่างนี้นะคะ พยายามที่จะไม่ค่อยเล่นมือถือบ่อย แต่ก็ยังมีเล่นอยู่ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะใช้เวลาอยู่กับงานอดิเรกมากกว่านะคะ งานสวน งานทำอาหารอะไรอย่างนี้เนาะ หลายๆอย่างนะคะ แต่ละคนก็จะมีความชอบไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เราก็ต้องแล้วแต่บุคคลเลยจริงๆนะคะ แต่ถ้าเป็นงานคราฟต์นี่คือส่วนตัวชอบมาก นี่จ้า เราได้หูน้องไปนิดนึงแล้ว <laughs> ในส่วนของอาหารเที่ยงวันนี้นะจ๊ะ ปลาทอดสมุนไพร และราดหน้าทะเลซุปและพวก เอ้ย แกงบวชเผือกจ้าอาหารค่ำวันนี้ปลาดอลลี่นะจ๊ะ แล้วก็ไก่ย่าง ผลไม้ วันนี้ตรวจโควิดรอบสุดท้ายเสร็จแล้วจ้า ผ่านไปด้วยดี ใกล้กลับบ้านแล้ว เย้ <laughs> ถึงห้องแล้วจ้า ในส่วนของอาหารวันนี้ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง และไก่เทริยากิจ้า โอ้โห น่ากินมากๆ วันสุดท้ายของการกักตัวนะจ๊ะ ฟ้าสดใสเปิด ต้อนรับการกลับบ้านของเราเลยจ้า นี่พรุ่งนี้เช้าเราจะได้กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ฟ้าใสมากเลยวันนี้ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เพราะผู้ชายจะสวยกว่าจ้า รัก
คือพี่น้องเรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะที่รักจ้ากลับบ้านเย้ คือมีเมื่อกี้ตอนเช็คเอาท์ก็วุ่นวายมากไม่สามารถถ่ายได้เพราะเวลาฉุกละหุกมากค่ะคุณก็เลยจำเป็นต้องมาถ่ายบนรถ
นี่นะคะ โรงแรม Royal Benja bye bye โอ้รถสะดวกสบายกว้างขวางมากเลยค่ะ นี่ โอ้โห คันใหญ่มาก กว้างแต่นั่งแค่สองคน
เดี๋ยวกลับแล้วนะเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเราจะมาสรุปรีวิวกันอีกทีนะคะว่า
โอเคค่ะ ยังไงก็เราจะมาสรุปนะคะ ชีวิตในการกักตัวที่โรงแรม ASQ เนาะ ซึ่งเราพักที่ Royal Benja นะคะ ซึ่ง เรารู้สึกว่า สิบสี่ วันผ่านไปเร็วมาก ส่วนตัวเป็นคนมีงานอดิเรกคือการ ปักผ้าอย่างนี้นะคะ นี่ ก็ ชีวิตผ่านไปได้อย่าง สนุกสนานร่าเริง <laughs> ผ่านไปอย่างแบบ โฟลว์นะคะ สามีก็นั่งทำงานทุกวัน แฮปปี้นะคะ กับการกักตัวเนาะ รู้สึกว่าทีแรกอาจจะ ทีแรกเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเบื่อ มันจะน่าเบื่อไหมนะ เวลาตั้ง สิบสี่ วันเราจะไปทำอะไร แต่ สรุปแล้วไม่น่าเบื่อเลยค่ะคุณ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว อาหารอร่อย อ่า บริการดีห้องพักโอเคมากนะคะ ซึ่ง แล้วก็ มีหน้าต่างให้บานกว้างๆให้เราชมวิวเนาะวิวเมืองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าอึดอัดหรือ ไม่สบายใจอะไรเลยนะคะ แต่ก็ยังไงก็อยากกลับบ้านอยู่ดีเนาะ ยังไงก็จะได้กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้ เย้
เราก็เลือกใช้บริการกับ บริษัททัวร์ที่มีรถตู้รับส่งที่ดีลกับโรงแรมไว้เนาะ จะต้องใช้เวลา ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ซึ่งเป็นระยะทางราวๆ หกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรค่ะ
รายละเอียดอื่นๆเนาะ โดยรวมๆก็ไม่มีอะไรก็คงจะเหมือนๆกันทุกๆโรงแรมเนาะ ที่จะต้องวัดอุณหภูมิ ส่งทุกเช้าเย็น มีการตรวจโควิดสามครั้ง ซึ่งก็ผ่านไปด้วยด้วยดีเนาะ ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งวิธีตรวจโควิด ทริคสำหรับการตรวจโควิด ก็เดี๋ยวเราแปะไว้นิดๆหน่อยๆ ให้เพื่อนๆเอาไว้ลองทำตามนะคะ สำหรับสำหรับคนที่กลัวหรือ เข็ดการตรวจโควิด เราก็จะมีทริคนิดๆหน่อยๆสำหรับการตรวจโควิดที่ไม่เจ็บเนาะ ให้เพื่อนๆลองไปใช้กันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นการรีวิวที่ไม่ได้ละเอียดมากมาย แต่ก็คืออาจจะเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆลอง เอาไว้เป็นตัวเลือกนะคะสำหรับการพักที่ Royal Benja เนาะ คือเรารู้สึกว่าประทับใจมาก
การตรวจโควิดเนี่ย ถ้าเราไม่รู้วิธีนะ หลายๆคนบอกว่าเจ็บใช่ไหมคะ แต่ส่วนตัวไม่เจ็บเลย เพราะว่าเรามีวิธี เราจะมานำเสนอวิธีทริค ง่ายๆในการเตรียมใบหน้าของเราเพื่อรับการตรวจโควิดนะคะ ทริคง่ายๆนะคะ ก็คือเพียงแค่คุณ เงยหน้าขึ้นไปนิดนึง ในลักษณะองศาที่คุณมองอ่าคุณพยาบาลที่กำลังจะตรวจโควิดให้เราเนี่ย มองแล้วก็ พยายามเบิ่งรูจมูกให้กว้างนะคะ แล้วก็เกร็งตัวไว้ ซึ่งตรงนี้จะทำให้คุณพยาบาลสามารถสอดคอตตอนบัดเข้าไปในรูจมูกเรา เพื่อที่จะแบบตรวจโควิดได้อย่างง่ายดาย ซึ่งตรงนี้รับรองเลยว่าไม่เจ็บนะคะ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า จักจี้นิดๆ แล้วก็แบบอาจจะมีน้ำตาไหลหน่อยๆ ซึ่งก็เป็นปกติเนาะที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเราใช่ไหมคะ ก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่ง ถ้าลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู รับรองว่าไม่เจ็บค่ะ ยังไงลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ
โอเคค่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรดีๆ ชีวิตที่อยู่ในไทย หรือว่าคลิปที่เราถ่ายเอาไว้ตอนอยู่ที่เช็กเนาะ ก็ติดตามกันได้นะคะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย